สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะคลิปนี้ ขอนำภาพความสวยงามของปรากฏการณ์ ก้อนเมฆรูปทรงประหลาดนะเมื่อค่ำวานนี้นะมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งพี่เสือมองว่ามันสวยจน นะอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะเมื่อคืนนี้ลงคลิปไปแล้วแต่ว่านะยอดวิวมันแค่แปดร้อยนะก็เสียดายนะ นานทีปีหนเราจะได้เห็นรูปทรงของก้อนเมฆแบบนี้นะครับผมนะ อ่ะคลิปนี้ก็ไปชมบรรยากาศท้ายทุ่งนานะครับขอบคุณครับ แดดร้อนแต่เช้าเลยนะเพราะว่า ไม่มีพายุแล้วนะครับไม่มีฝนนะครับทิ้งช่วงไปหลายวันนะฮะ กรมอุตุเขาแจ้งว่าจะมีพายุเข้าไทย นะลูกใหม่นะฮะในเดือนตุลาคมนี้สามลูกนะคุณผู้ชมนะฮะก็อาจจะประมาณสักวันที่ นะเจ็ดนะฮะเจ็ดถึงสิบนะลูกแรกในเดือนตุลาเนี่ยนะฮะประมาณวันที่เจ็ดถึงสิบตุลาคมเนาะนะครับ โอ้ข้าวงามจริงๆนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจนะมัน นะ สบายอกสบายตาสบายใจนะ ความงดงามของทุ่งนาเรานะครับ ป๊อด บรรยากาศดีมากนะฮะสวยมากนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่เนาะนะที่เราทำนานะฮะ แต่พูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นปี ที่ข้าวงามที่สุดเนาะนะครับ แต่ละกอเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าสิบต้นนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูง ต้นอวบนะฮะแล้วก็เริ่มออกรวงนี่ก็มีแต่รวงข้าวใหญ่ๆรวงข้าวแน่นๆนะฮะรวงข้าวที่เต็มไปด้วยเมล็ดข้าวนะครับ เป็นช่อนะฮะโอ้โห นะสงสัยจะได้สามช่อต่อหนึ่งกิโลนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> นะ มันงามจริงๆจนอดใจไม่ไหวเนี่ยจะต้องเยินยอนะฮะ ลมพัดเบาๆทำให้เราคิดถึงเธอ พัดดูนะฮะ ดู ไม่ได้โม้นะฮะ รวงข้าวมันใหญ่มากเลยนะครับ แต่ก็แปลกนะ ในขณะที่ทุกแปลงเนี่ยนะครับ ข้าวออกรวงแล้วนะครับแต่แปลงหลังบ้านย่าชิยังไม่ออกนะฮะ นี่ก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะอาจจะเป็นเพราะ ด้วยความที่แปลงนี้เป็นแปลงที่มีการปลูกผักใช่ไหมแล้วเราก็นะใส่ปุ๋ยลงไปนะ ปุ๋ยก็มาบำรุงแต่ต้นบำรุงแต่ใบอยู่นั่นแหละเนาะนะครับ ไม่ยอมออกรวงสักทีนะคุณผู้ชมนะ ทุกแปลงเนี่ยออกหมดแล้วเนาะนะ แต่แปลงหลังบ้านย่าชินี่แหละนะครับ ใบเนี่ยนะครับมันสูงท่วมหัวแล้วนะฮะ ดูความสูงนะความสูงของจุดที่โดยเฉพาะจุดที่มีการปลูกผักนะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเอาไว้นะฮะ นี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ นะข้าวไม่ยอมออกรวงนะฮะเพราะมัวแต่ห่วงใบบำรุงใบนะครับ หลายพื้นที่เนี่ยนะครับถ้าข้าวสูงเกินไปสวยเกินไปเขาจะตัดใบทิ้งนะฮะ เขาจะตัดทิ้งไปเลยครึ่งลำต้นนะคุณผู้ชมเนาะนะสมมุติว่ามันสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับเขาก็จะตัดออกห้าสิบเซนนะเก็บไว้แค่ห้าสิบเซนนะครับ เพื่อให้มันหยุด นะหยุดการดูแลแล้วก็ นะบำรุงใบนะครับ มันจะได้นะเร่งนะฮะ มาออกรวงแทนนะครับ ทุ่งหญ้ารูซี่นะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไอยูรูซี่เนี่ยทำไมไม่ยอมโตสักทีนะครับ เห็นเท่านี้มาตั้ง อาทิตย์หนึ่งแล้วนะนะครับ โตมาประมาณสัก หนึ่งข้อนิ้วนะฮะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะฮะไม่ยอมโตไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือสวเขาใส่ปุ๋ยแล้วนะ เอฟ ซี นะ ใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะน้องไม่ยอมโตนะครับ ไอ้จุดแหว่งก็แหว่งนะครับไอ้จุดที่แน่นก็แน่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับปอเทืองเนี่ยปอเทืองเขาโตไงนะครับ ปอเทืองที่เราย้ายกันเมื่อคืนนี้นะครับเราย้ายจากจุดที่แน่นๆแบบนี้นะไปไปปลูกนะในจุดที่มันไม่ไม่งอกนะครับ มันก็โตทุกวันทุกวันนะ ปลูกที่หลังไอ้เนี่ยตั้งเป็นอาทิตย์นะแต่ว่าปอเทืองเนี่ยนะครับ สูงประมาณสักนะเกือบคืบเลยนะโตไวมากนะฮะสำหรับปอเทืองนะฮะ อ้าววัวหาย เดินมาถึงคอกวัววัวหายไปแล้ว เหลือแต่กองสุมไฟ แล้ววัวหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้มาไม่ทันวัว เดี๋ยวเราไปตามหาวัวก่อนนะคุณผู้ชม วัวไปทางไหนเนี่ย อ้าวอยู่นี่นี่เอง ฮัลโหล Good morning บุญเหลือบุญรอดสวัสดียามเช้า Good morning ฮัลโหลฮัลโหล กำลังกินหญ้าอย่างมีความสุขนะฮะสำหรับบุญเหลือบุญรอดนะฮะเช้านี้สวพาออกมาแต่เช้านะครับผม บรรยากาศดีๆนะ เอฟ ซี นะมองไปนะรอบทางรอบทิศนะฮะทางไหนก็มีแต่ความเขียวขจีนะฮะ นะตอนนี้ก็นับวันที่มีการผสมเทียมนะ ของแม่บุญเหลือก็สิบแปดวันแล้วนะครับผมนะ เป็นวันที่สิบแปดแล้วนะฮะเราก็ นะเฮ้ยสิบเก้าแล้วนะครับ สิบเก้าวันแล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่สิบแปดนะนะครับ สิบเก้าวันแล้วนะเราก็มารอลุ้นกันนะฮะว่า นะการผสมเทียมนะฮะ จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่พวกเราจับสังเกตได้ก็คือว่าตอนนี้ กินเก่งนะครับ เขากินเก่งมากนะฮะสำหรับแม่บุญเหลือเนาะนะกินแบบทั้งวันนะปกติคือกินเก่งอยู่แล้วแต่นะกินเก่งมากกว่าเดิมนะฮะ นะข้อสังเกตข้อที่สองก็คือว่า ไม่ให้ลูกกินนมแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยลูกก็จะคอยกินนมแม่ตลอดนะแต่ตอนนี้คือแม่ไม่ยอมนะไม่ยอมให้ลูกกินนมนะ นะก็อนุมานเลยว่านะ น่าจะนะประสบความสำเร็จนะในการ ผสมเทียมนะครับ เราก็จะมีตัวน้อยๆนะตัวใหม่ออกมานะฮะ หลายท่านก็นะเริ่มตั้งชื่อมาแล้วเนาะนะขึ้นต้นด้วยบุญเหมือนแม่เหมือนน้องนี่แหละนะครับ จะตามด้วยบุญอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะ อาจจะมีชื่อที่ถูกใจป้าเนาะนะแล้วก็เลือกนะมาเป็นชื่อของลูกแม่บุญเหลือนะครับ แล้วก็รับรางวัลไปนะ น้ำปลาร้าหนึ่งขวดนะฮะ <laughs> พูดกันเล่นๆนะ เอฟ ซี นะนะอย่าซีเรียสนะจ๊ะ นี่เห็นไหมฮะ เป็นหญ้าที่งอกใหม่ทั้งนั้นเลยนี่นะครับ นี่นะฮะ แต่ความสามารถของวัวเนาะนะครับเขาก็ใช้ฟันเนี่ยนะฮะกัด ขบนะขึ้นมากินได้นะครับ หญ้าอ่อนๆสวยๆเลยนะฮะ ฝนตกมาร่วมสิบวันนะช่วงพายุสองลูกนะนะครับ ลมพัดบางทีก็คล้ายๆอากาศหนาว เอฟ ซี ดูนี่ นี่นะลมพัดมันเหมือนอากาศหนาวคือคืออะไรใกล้นะหรือว่าเริ่มจะคลืบคลานเข้ามาแล้วนะฮะ อ้าว อ้าวอ้าวมาลุ้นกันอีกนะยังไม่เดินไปให้สุดเชือกนะ คอยดูนะบุญเหลือจะทำยังไงนะฮะ ตอนนี้เชือกติดอยู่ปมนะต้นไม้เล็กๆตรงนั้นนะครับเห็นไหมฮะขวามือเนี่ยนะครับ มาลุ้นมาลุ้นนะฮะ ยังไม่เดินนะยังกินหญ้าอยู่นะก็เลยยังไม่รู้นะ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะจะโดนแล้วนะน่าน น่านน่านไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะ เชือกติดกับ นะต้นไม้น้อยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ บุญเหลือ ขยับไปไหนลำบากแล้วนะโอเค นะเดี๋ยวพี่เสือไปจัดการก่อนนะฮะ ไปช่วยแม่บุญเหลือก่อนนะนะครับ เชือกติดต้นไม้น้อย ก็เลยไปไหนไม่ได้นะได้อยู่แต่อยู่แถวๆนั้นแหละนะครับเดี๋ยวนะตั้งกล้องก่อนนะ เชือกมันติดเชือกมันติดเดี๋ยวเสือเอาออกให้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่เชือกมันติดต้นไม้เนี่ย เชือกมันติดต้นไม้เนี่ยเสือเอาออกให้เสือออกให้ อ่าได้แล้วได้แล้ว มันติดต้นนี้ไงเนี่ย เดี๋ยวก็ติดอีกแหละ อ่านะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมฝากชมคลิป ย้อนหลังฝากชมคลิปของเมื่อวานนะแล้วก็ฝากติดด่านให้ด้วยนะครับผมเนาะนะ ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนนะแล้วก็ฝากอย่าลืมเนาะ นะสินค้าดีๆนะโปรดีๆสุดคุ้มนะบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะครับผม นะสนใจสินค้าตัวไหนติดต่อแอดมินหรือว่า YouTube ทุกช่องได้เลยนะครับ